ครับพาคุณผู้ชมไปหาอะไรกินยามเช้ากันแบบนี้นะครับกินข้าวราดแกงราคาประหยัดกันดีกว่าครับคุณผู้ชม 20 บาทก็กินได้แล้วนะครับก็เอาใจคนตื่นเช้านะครับแรงบันดาลใจของร้านนี้คืออยากให้ทุกคนได้กินอาหารเหมือนกับกินที่บ้านตอบโจทย์ในช่วงที่ช่วงนี้เศรษฐกิจอาจจะฝืดเคืองเหมือนกันครับ พาคุณผู้ชมไปกินนะเช้าๆแบบนี้ต้องจัดเต็มนะหลายๆเมนูเมื่อกี้นี้นี่มีซ้ายสุดนี่คั่วกลิ้งไก่คุณผู้ชม นี่
เมื่อกี้มีต้มกะทิไก่
ต้มกะทิไก่
ของโปรดใครหลายๆคน
ต้มข่าไก่อะไรมีหมดเลยครับคุณผู้ชมปลาดุกผัดเผ็ดนะครับแล้วก็ไก่ทอดกระเทียม
อ้อ
เมนูเหล่านี้ครับเลือกราดข้าวได้เลยนะครับราคาเพียง 20 บาทเท่านั้นถ้าราด2อย่างก็จะจบที่ 30 บาท นางนุจรีไพรฮูยันครับอายุ 42 ปีเจ้าของร้านข้าวแกงที่ชื่อว่าร้านต้าอยู่ที่ถนนติรสถิตตำบลพิมานจังหวัดสตูลเล่าว่าถ้าใครขับผ่านหน้าร้านก็คงจะได้กลิ่นหอมๆของข้าวหอมมะลินะครับกับกลิ่นกับข้าวที่หอมเตะจมูกอย่างแน่นอนแม้ว่าหลายคนอาจจะประหลาดใจกับราคาครับเอ๊ะทำไมขาย 20 บาทในยุคที่ราคาวัตถุดิบอย่างไก่น้ำมันเครื่องปรุงอาหารครับทุกอย่างเนี่ยปรับขึ้นราคาแต่ยังขายราคานี้เพราะว่าจุดประสงค์ก็คืออยากจะให้เด็กนักเรียนได้กินมื้อเช้าที่อร่อยแล้วก็ในราคาที่ประหยัดสบายกระเป๋าตังค์พ่อแม่ผู้ปกครองที่ตื่นเช้ามีเวลาทำอาหารให้ลูกกินก็สามารถมากันได้ประหยัดทั้งเวลาแล้วก็เงินในกระเป๋าที่สำคัญอิ่มท้องแน่นอนครับ
จุดเริ่มต้นก็คือตัวเองคนชอบทำอาหาร พอชอบทำอาหารลูกๆอ่ะจะทำอาหารจะ request มาตลอดเลยว่าหม่าม้าวันนี้ขอเป็นเมนูนี้นะขอเป็นเมนูนี้นะเราก็ตื่นเช้ามาก่อนจะเปิดร้านก็ทำอาหารให้ลูกอะค่ะแล้วก็เลยทำมาแล้ว ลูกบอกว่าหม่าม้าเพื่อนชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเพื่อนชอบก็เลยบอกเดี๋ยวทำไปเผื่อเพื่อนนะ ก็มีผัดบ้างไก่กระเทียมบ้างคั่วกลิ้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่คือจะใส่พริกน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วคราวนี้ก็เลยเห็นว่าตัวเองนั้นก็มีกระปุกอยู่ที่ร้านแล้วก็เลยมามองว่าเราจะทำยังไงให้ เหมือนกับกลับมาให้มันมีชีวิตชีวาในตลาดสดในหน้าร้านเราก็เลยเกิดไอเดียแล้วคุยกับแฟนป้าเดี๋ยวเรามาขายข้าว20กันไหม แกก็ถามว่าแล้วเราจะขายได้เหรอใช่ไหมคะคราวนี้ก็เลยบอกว่ามันต้องลองสิเพราะว่าเราก็ทำอาหารได้จุดเริ่มต้นเลยค่ะวันนั้นมีกระปุกที่ ขายอยู่ที่ร้านเป็นไซส์ 500 ml นะคะก็คือเป็นถ้วยนี้ค่ะ 500 ml แล้วคราวนี้ก็เลยลองทำก่อนวันนั้นนะแกะมา2แพ็คก็คือแพ็คนึงมันมี25ถูกไหมคะแกะมา2แพ็คก็50 เชื่อไหมว่าหมดเลย
ฟังเสียงสะท้อนจากลูกค้าประจำกันหน่อยครับลูกค้าประจำนี่บอกว่า มาฝากท้องไว้ที่ร้านข้าวแกงนี้ทุกเช้าเลยนะครับนอกจากอร่อยราคาประหยัดแล้วยังประหยัดเวลาด้วยให้ลูกก็ได้กินไปด้วยลูกเนี่ยจะได้มีแรงบันดาลใจในการเรียนหนังสือเพราะมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญมีเรี่ยวมีแรงไปเรียนหนังสือครับ
อันนี้เป็นอาหารมื้อเช้าหรือว่ามื้อไหนคะปกติเราพักตรงนี้
เช้าครับเอาให้เด็กๆวันนี้ครับผมเด็กไปโรงเรียนครับ20 บาทโอเคเลยครับผม
อ๋อ
ดีมาก
ค่ะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้คิดว่าราคาอย่างนี้เป็นไงบ้าง
ถูกครับถูกอะไรคุมดูเอาเองอะไรกันครับให้ป้ามันบรรยาย
อ๋อ
ครับผม
เป็นซื้อประจำเลยเหรอ
ทุกวันน่าจะต้องทุกวันแหละครับหลังจากนี้ <laughs> ไป20 บาทเด็กๆได้กินครับ
อ๋อ
เจ้าของร้านยังบอกอีกว่าแม้ขายราคานี้กำไรจะน้อย แต่ก็มีความสุขที่ได้แบ่งปันในช่วงเศรษฐกิจที่ทุกบ้านอาจจะต้องรัดเข็มขัดกันหน่อยนะครับ คุณผู้ชมที่สนใจครับ ร้านข้าวแกงเล็ก ๆ แห่งนี้อยู่ที่จังหวัดสตูลนะครับ พอดีเลยครับ จบรายการเรานะครับ7 โมงเช้าเขาเปิดร้าน
อา
เริ่มขายแล้วนะครับ ทุกเมนูทำสดใหม่ที่สำคัญเนี่ยเป็นครัวฮาลาลครับ ผู้ที่เป็นมุสลิมสามารถรับประทานได้อย่างแน่นอนนะครับ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook นุจรีไพรฮูยันนะครับ คุณผู้ชมก็ถ้าเกิดมีโอกาสไปสตูล สามารถไปแวะชิมกันได้ด้วยเหมือนกัน 20 บาทเท่านั้นเองนะครับ
หรือว่าจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองท่านไหนที่ทำอาหารให้ลูกรับประทานตอนเช้าๆเยอะอยู่แล้วอย่างบ้านนี้เนี่ยก็สามารถที่จะต่อยอดแล้วก็เอามาขายได้ด้วย 20 บาทนะคะเป็นการแชร์ความสุขอย่างหนึ่งนี่ค่ะกล่องข้าวก็ไม่ได้ใหญ่มากใส่ปลาดุกไปสัก2ชิ้นนะคะแบบคาวแบบเผ็ดแล้วก็อาจจะเป็นแบบจืดๆสักอย่างหนึ่ง20
ครับ
บาทก็คุ้มมากนะคะ
ครับ
แล้วก็ตอบโจทย์ด้วยช่วงมื้อเช้าที่หลายๆคนก็อาจจะเร่งรีบนะคุณสิริมาคุณเชอสารหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้น ราคาที่ตอบโจทย์ปริมาณที่กำลังพอดีก็อาจจะทำให้เด็กอิ่มท้องแล้วก็ผู้ปกครองหลายๆคนก็ happy ไม่ต้องมานั่งคิดเมนูยามเช้าแบบนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ